สรุป
เออถ้ากูตายเดี๋ยวกูค่อยลบ
เปล่ากูพูดเล่น กูพูดเล่น
<laughs>
เฮ้ย
เกิน
ไอ้เฮ้ยข่าวปลอมเฮ้ยลีเจียนตัวหากินตัวหากินกูตัวหากินกู
กูหากิน
จริงๆจริงๆกูบอกเลยกูอะลูกศิษย์โซโห
พี่ ไปว่ะ
ให้มันจุกไปให้มันจุกไปเราปั่นกันพอเราปั่นพอเรา
อีพี่
ไม่
ปั่นพอ
เฮ้ยมันมาทางเราเว้ย
เอากูไม่เอากู มันบอกกูเก่งเกินไป
แล้วอยู่นี่อยู่นี่เลย
วะ
มาแล้ว
ลบไหมลบไหม ลบไปลบไป
ในดิสนี้ใครเก่งสุดครับโอ้โหแน่นอนผมเก่งสุดครับน้องๆ
มาไล่มึงมาไล่มาไล่
โอ้เกิน
เห็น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 
เฮ้ยเฮ้ยโดนปับ
เอ้ยโดนมันชิ่งมันชิ่งมันชิ่งไปหาใครอ่ะ
อยู่กูหากูวะ
ไม่ชิมากูไอ้เหี้ยมันไม่ชิมา
อะไรอ่ะ
ไปกลับมาไปกลับมา
เออ โดนกันหมดเลยครับน้องๆโดนกันหมดเลยครับน้องๆ
เกิน ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
ฟิวฟิวฟิวมึงจุกมันไปด้วยมันไม่เอามาพี่ว่ะมันกลัวมันเห็นชุดนีออนพี่ปุ๊บ
นี่ไงสเต็ปโดดสวนหน้าต่างอะครับ
มันชิ่งมันชิ่ง
เอ้ยไปข้างข้างข้างขวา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 วิ่งขวามาแฟตแฟตเอ้ยเฮ้ยอย่าเลยอย่าวิ่งเลยต้นไม้ดิ
น้องๆ
อย่าเลยดิ
รถเมื่อกี้อ่ะรถเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยตัวหากินกูตัวหากินกูเมื่อกี้มันโดดมากูโดดสวนหน้าต่างเลยเมื่อกี้
ใช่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  ฮิวก่อนฮิวก่อน
ได้เหรอ
อะไรครับอยู่กูอยู่กูอยู่กูไม่ต้องไม่ต้องกูป่าแล้วก็ปั่นไฟกูพูดแค่นี้กูป่าแล้วก็
โดด
เอ้ยอย่าปั่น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 
ปั่นไฟ
<laughs> อีกทีหนึงอีกทีหนึง
ทำสวนกระแสนะพี่ทำสวนกระแส
ตัวกระแสยามราตรีน้อง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นไหมพี่เดินอยู่ข้างหลังเองใช่ไหมแต่มันไม่เอาพี่
<laughs>
ไม่เองเว้ย
มันไม่เห็นเหรอ
มันเห็นว่า
มันเอาผมเว้ย อ่าผมอ่ะคือ
ชุดกูมองขนาดนี้ไม่เห็นกูได้ไงวะ
อยู่กับกูหุบปาก
ใช่มันวิ่งชิ่ง
เฮ้ยมันก็ต้องชิ่งมาหาพี่ดิ
เอออยู่กูอยู่อยู่กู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 
อ๋อไม่ สแตนบายอยู่ตรงไม้ไงมันก็เลยกลัว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันบอกเก่งเกินไปคนเนี้ยคนชื่อฟิวเก่งเกินไป
โอ้ยเหี้ยมีเสียงปีดด้วย
อะไรอะเสียงปิดแต่เหรอโอ้เกินเกม
มันบอกคนชื่อฟิวเก่งเกินไปไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทางไหนมาที่ไหนมาที่ไหนมาที่ไหน
อยู่ในนั้นมันเข้าไป
เฮ้ยมาที่เราไปที่เก่าที่เราปั่นอะ
ไม่ไหวว่ะน้องๆ
พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ไม่เอาพี่ว่ะเฮ้ยมันเห็นเพื่อนแต่มันไม่เอา
เฮ้ยมันเห็นผมแต่มันไม่เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่เฮ้ยมันไม่เห็นกูจริงอะ
เฮ้ยมันไม่เห็นเฉยเลย
อยู่กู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 
ครับครับ
มันชิ่งอยู่ใครวะ
มันเอาผมอ่ะมันเอาผมมันเอาผมมันเห็นผมมันเห็นผม
เอาแล้ววิ่งชิ่งแล้ววิ่งชิ่งแล้ว
หาตู้ดิโดดเข้าตู้แม่งเลย
เฮ้ย
โอ้ยแจกเกินแจกอ่
ไม่ใช่ดูกูเฉยเอ้า
อนเกินอ่อนเกินอ่อนเกินคนนั้นอ่ะอ่อนเกินอ่อนเกิน เฮ้ยโดนชิงสามอะไรวะน่า
ไม่ล็อกโดนกันหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนต่อไปกูหรือเปล่า
เฮ้ยเดินติดดิ
เฮ้ยมันเอาต่อเลยเหรอ
เอาหมดไปดีหมดไปดี
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เฮ้ยมันเอาต่อเลยนี่
เฮ้ยทำไมพี่ฟิว72เก่งอะครับธรรมดาครับเด็กๆ โอ้โหพี่แม่งของจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูตายยากแล้ว
สวย เฮ้ยเฮ้ย
วัด เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยขึ้นเนี่ย เฮ้ย
กูยังชอบเลยว่ะคนตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายยากแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เกมมันบั๊กเหรอ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกดตายยากแล้วอะกูหันมองหลังใช่ไหมมันง้างมีดกูกดตายยากไอ้เหี้ย แต่แบบตายยากกูไม่พุ่งออก
มันใช้บู
แล้วก็โดนฟัน
มันตีบลูทูธเหรอ
มันก็พุ่งแล้วแต่พุ่งนิดเดียวอะ
เพื่อน
ไม่ต้องว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่ ได้โปไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะแต่แบบ
เฮ้ยใครมันอะไรวะแมงหวี่แมงวันมาเกาะดิเครื่องโอ้
พี่ต้นมานี่
อยู่เลยอยู่เลย
พี่ต้นมานี่
ฟิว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 มันนี่ฟิวเห็นพี่ปะ
ฟิวเฮียอะไร
เฮ้ย
เอาอะ
ล่ะมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันมาทางเรามันมาทางเรามันมาทางเรา
เดียวเอง
เฮ้ยกูอยากจุกอ่ะ
อยู่พี่อยู่พี่ ไม่โดนหรอก
ไอ้แฟนลงมานี่ลงมานี่
อ๋อเห็นแล้ว โอ้เรียกกันดีๆก็ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูข้ามหน้าต่างช้าหาพ่อกดชิปอยู่
อ่อนเกิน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 
โว้ย โอ้ยมาหาเอาไม่เอากูเฉยเลย กูอยู่เนี่ยมากูดิ
อ่อนเกิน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  อ่อนเกิน
แฟนมายกพี่ได้ปะ
แป๊บนึงดิ
เอาพี่แล้ววะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเดี๋ยวผมทำลายเสา
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกดิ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 เร็ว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 กูบล็อกให้เร็ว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 
ทำลายเสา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 บล็อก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 
ไม่ต้องบล็อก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 
โอเค
เราไปไกลๆไปไกลๆดูอย่าบล็อกกู
บล็อกบล็อกตดบล็อกตดบล็อกตด
บล็อกหาพ่อมึงอะ
เฮ้ยแอบไว้ไว้กูเล่นให้กูเล่นให้เฮ้ยมันหลงมันหลงมันหลงไอ้ตดแอบดิ
หลงไว้หลงหลงหลงลิเจียอะไรครับเนี่ยหลง
เอา กระโดดให้เขาได้ยินโอ้โหอย่างมือเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตด ไอ้ตดมันไล่มึงไอ้ตดอย่าหิวอะไรอย่าเล่นอะไรวะน้า
เฮ้ย หน้าจอ150 ป่ะน่าฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ในตู้แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ มึงอ่ะ ไม่ใช่เฮ้ยทำไมมันวับวับวะ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้ฟิวกูบอกเลยกูอยู่ในตู้เลยเมื่อกี้อะกูอยู่ในตู้เลย
เฮ้ย อ่ะแล้วก็ออกกระเด็นแม่งกระเด็นออกมาเฉยเลย
เออกูอยู่ เออไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วนิดเดียว ไอ้เหี้ย
ผมยื้อเวลาให้พี่ชายแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน้า เมื่อกี้ตัวแม่งวาร์ปเลยอะ
กูอยู่ในตู้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ปิงมันปิงขึ้นเกมป่าวะ
สวนหน้าต่างกันเดะสเต็ปสวนหน้าต่างไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยมันปิงขึ้นห้องเหรอวะไอ้สัตว์
สเต็ปสวนหน้าต่าง
บุ๊กถ้าจะล่ออะล่อไกลๆหน่อยก็ดีเพื่อน
อยู่กับกูสเต็ปสวนหน้าต่างอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย จะเอ๋วะ
ไอ้ตดดูไว้ของจริงอะ
ฟิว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 ฉีกไปบ้านใหญ่เลยไม้สามแผ่นอยู่ข้างหลังบ้านเลยอะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกือบโดน
72 72
เอ้าเห็นมันอ่ะ
หลังบ้านใหญ่ไม้สามแผ่นหลังบ้านใหญ่ไม้สามแผ่นหลังบ้านใหญ่ไม้สามแผ่นหลังบ้านใหญ่ไม้สาม
72
โอ้ย
ฟิวมาช่วยฟิวมาช่วย
โอ้ยโดน
ฟิวมาช่วยอย่าดึงกูนะอย่าดึงกูนะ
ไอ้แฟนไปไอ้แฟนไป
มีไดฮาร์ดมีไดฮาร์ดผมมีไดฮาร์ด เฮ้ยไม่เอา
เออ
แลกแลกกันไปแลกแลกกันไป
เออสวย
เฮ้ย
โอ้โหน้องๆ
สดเลย
ผมได้คลิปแล้วว่ะผมได้ไฮไลท์แล้วว่ะผม72ไป 2-3รอบอะเมื่อกี้ผมบอกให้
สัตว์เอ้ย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 
เฮ้ยเอาต่อเว้ยเอาต่อเอาต่อ
ใช่เหรอ เฮ้ย
เออเอาต่อเอาต่อฟิวมาฟิวมาฟิวมา
ไม่ได้ไม่ได้มานึงมานึง
งง
เฮ้ยกลับกลับกลับมาถอดเสาวิ่งมาถอดเสา
เอ้ไอ้ผมช่วยเปล่าไอ้ผมช่วยเปล่าไอ้ผมช่วยเปล่า
วิ่งมาถอดเสาเร็ววิ่งมาถอดเสาเร็ววิ่งมาถอดเสาเร็วไม่ทันแล้วกูตาย
อ่อนเกิน
เชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์กดอะไรยากแม่งพลาดตั้งแต่รอบนั้นที่กูเออไปเลยเฮ้ย
บอกว่า เฮ้ย ตรงไหนมีไม้บ้างวะ
หลังบ้านใหญ่สามอัน
นี่ตดมึงจับกล้องมาที่กูก็พอละ
จับมาเมียกูไปดูรอยสัตว์เขาเรียกกากา
โอ้โห โอ้โหกูจะ12ไป3รอบ
เขาเรียก 360เว้ยนั้นนะไม่ใช่72
เอา
แฟร์แท็ก เออ
เฮ้ย
มันลนอย่างมันอ่ะ
ถอยทัน
เฮ้ยสวนดิสวนดิสวนสวนดิไม่สวนอ่ะโอ้โห
ถอยทันเอา สวนไม่ทันสวนไม่ทันเหรอ
แฝดไอแฝดน้องปั่นอยู่มันอ่ะ
เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ย หลุดไม่ <laughs> หลุดเฉย
เฮ้ยวิ่งมาบ้านเล็ก
ไม่รู้อยู่ข้างหลัง
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอนี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะวงแหวนอะไรนั่นอ่ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้
วงแหวนทำอะไร ทำอะไรได้วงแหวน
วงแหวนที่หัวมันมีเสาวงแหวนอยู่อะไปกดเก็บ
มีเงี้ย
เออ
อะไรอ่ะเป็นกิจกรรมเหรอ
เออ
เปล่ามัน
ซ้ายมือป่าวะซ้ายมือซ้ายมือ
มีชุดไฟติดอะ
นั่นขวาขวาขวาเจอแล้วขวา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 หันขวาหันขวาขวาขวาหาจิขวาเออนั่นแหละตรงไปซ้าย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 
กำลัง
เฮ้ยกูยังไม่โดนจิ้มเลยว่ะ
หันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายเฮ้ยเลยแล้วเดินเลยแล้วเดินเลยแล้วหน้าแมสเมื่อกี้ เฮ้ย
ไหนอะไม่เห็นอ๋อนี่เหรอ
ยังไม่โดนจิ้มเลยว่ะน้องๆ
เออ ชิบหายแล้วมึงเป็นเป้าหมายแน่
ครับ
มึงเป็นเป้าหมายแล้วมึงได้เป็นเป้าหมายแล้ว
ไอ้โตดแฟนมึงไอ้โตดแฟนมึงเรียกอ่ะ
ไม้หมูไม้ ว่าไงเธอว่าไงเธอ
รหัสเฟซผิดนะรหัสเฟซมึงอะไอ้สัส
กูต้องมึงร้องว่าฮ่าอย่างเงี้ย
อยู่กู
เออลอง
รหัสเฟซผิดค่ะ
เติมเขาดิ ลองชื่อเขาอยู่หน้า
อะไร
ไม่ยืนไหนอ่ะ
เฮ้ยหลอกไฟอะไรของเขาวะน่ะ
ฮะ
ชื่อเขาอยู่หน้า
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะ
ไม่เข้าใจ
อ๋อแล้วถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นชุดนั่นเลยอะ
เอกอะ
ชุดลาวาเลยอะ
ไม่ใช่มันไอ้นี่เฉย
งงไหม
งง
เฮ้ยอุ้ยจะหลุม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 เฮ้ยหลุมตรงที่ปั่นไฟเสร็จเลย
มาก
ก็
เออ
ใส่ชื่อเขาแล้วก็รหัสตามอะ
กดดิมอก
งงไหม
รหัสเลขทั้งหมดเลยเหรอ
เออก็
มาแล้วมาแล้วยา
หมายถึงว่าให้พิมพ์ชื่อกูเพิ่มเข้าไปข้างหน้าแค่นั้นแหละ
อืม
เฮ้ยไม่เห็นเลยไม่เห็น
แค่นั้นแหละ
ฉลาดจริงๆฉลาด
บอกมา มาต่อ
เข้าใจไหมเธอ
จริงๆ
ว่าเธองง
ฉลาดจริงๆฆาตกรตัวเนี้ย
ไม่รู้หนู
เจอหลุมแล้วอ่ะเจอหลุมแล้วอ่ะ
ตัวฆาตกรเนี่ยฆาตกรเนี่ยโคตรฉลาดเลย
หลุมอยู่เล้าหมูนะฮัลโหล
เฮ้ยไปรอประตูไปรอประตูไปรอเฮ้ยประตูใกล้เคียงแล้วอยู่กู
มึงไปวิ่งไปหามันทำไมอะ
หุบปาก
จับตู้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 
พี่ฝนสักคำหน่อยดิ
เออสวย
เฮ้ยเอ้ยวิ่งชิ่งเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโทเทมไฟโทเทมไฟไอ้ฟิวโทเทมไฟ
ไอ้นี่มันชิ่งอีกแล้ว ยา
หุบปากดิ
โดนหน้าต่างเห็นปะ ไอ้สัตว์โทเทมไฟข้างหน้ามึงอะ
เด็กเหี้ยแม่งหลอกกูอีดอกอีดอกตะไล
แอม no one can hide for my size
<laughs>
เฮ้ย
กุญแจขอเหอะขอเหอะขอเหอะกุญแจ
เฮ้ยอะไรอะมันชิ่งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มาทางไหนอะฮัลโหล
ไอตอนดูดิดูดิ
มึงตอกยาเลยมึงตอกยาเลย
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ติดไอ้นี่อยู่เฮ้ย อะไรของเขาวะน่ะ
เปิดประตูดิเปิดประตู
เออกุญแจ
ไอแฟนลบไอแฟนลบหน้าต่างกูไอแฟนหุยเอ้ยโดนแย่งหน้าต่างอย่างโง่เลย
ก็โดดก่อนก็ได้
ผมโดนนาสี่ ไอ้บุ๊กเก็บไดฮาร์ดไว้อยู่ป่ะน่ะ
โดนไป
อยู่กับกู
เออเฮ้ย
เออ อะไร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 กู แกล้งทำให้มึงตกใจนั่นแหละ
หมอ ปั่นไฟ
ต้องหาเครื่อง
แกล้งกลางแมปเลยก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยยึกยักเกิน
กันไปกัน
เฮ้ยยึกยักเกิน
อืมปั่นอยู่เนี่ย
ยึกยักเกิน
ฮิวโชว์ต่อหน้าดิฮิวโชว์ต่อหน้าเลยฮิวโชว์ต่อหน้าเลย
พี่ต้นอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
อยู่กู
โอ้มันอยู่ประตู
มาตรงกลางหน่อยอย่ามาตรงทุ่ง
มันร้อนมันร้อน
เอออย่ามาตรงทุ่งลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
ไอ้โตดหน้าจอกูมืดแล้ว
เนาะ
มันไล่มึงอยู่มันไม่นั่นหรอกมันไล่มึงอยู่อ่ะถ้ามันไล่มึงมันจะไม่ลด
แล้วมันชิ่งอยู่วะพี่มันชิ่งอยู่วะ
ยิ่งเฮียอะไรอยู่กับกู
เอ้ย มันเปิดนั่นอยู่ว่ามันเปิดอะไรนะ
เฮ้ยมันหลอกไว้เหี้ย
เฮ้ยเตะแบกเตะแบกเตะแบก ตายอยาก ไอ้เฮีย
แป๊บนึงครับ
ว่าเราแม่
ที่ดอกตะไลนี่
แป๊บนึง โอเค
ออกไปเลยออกไปเลยกูตายให้ออกไปเลย
เสร็จแล้ว เฮ้ย มะแป๊บนึง
เฮ้ยเหี้ยมันโง่มันโง่มันโง่
เฮ้ยไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กมีนั่นอยู่นั่นนะอยู่ตรงเล้าหมูนะ
เฮ้ยเฮ้ยออกไปเร็วออกไปเร็วๆกูจะกำลังจะ
บุ๊กมีหลุมอยู่ตรงเล้าหมูน่ะ
กูจะลงหลุมมึงก็ออกอยู่โคตรเบื่อก็แม่งโง่ชิบหายเลย
เออ
หลาดจริงเขาไม่ว่าเพื่อนกัน
ไอ้
เฮ้ยเหี้ยในไม้ตรงนี้ดิไม้ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ยกูรู้แม่งพูดดูนั่นเลยกูว่าสับเขาให้ มันอยู่ไหนอะ
นิดหน่อยนะ
เฮ้ยเหี้ย
บุ๊กเต็มตัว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 
เดี๋ยวจะลงหลุมบุ๊ก
เฮ้ยไปลงเลยไปเออ
ออกเร็วๆดิคุยเอ้ย
<laughs>
ออกแล้วออกแล้วเฮ้ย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 ลงดิมึงไม่ห้ามไปลงอะให้มันตีทีนึง นั่นไงเรียบร้อยสมไอ้สัตว์
สายไง
72
ตรงไปตรงไม่ใช่ทางนั้น ไอ้เหี้ยดูกันตายไปเหี้ยเอ้ย เออเอาดิเอาดิ
มาดิจูคิงไงน้องพี่จู
เอาดิ
เฮ้ย
คิง
โดนแล้ว
โดน
เอ้
ไป
ย เกือบแล้ว
72ไป3 อุ้ยกู72ไป7-8รอบหรือ
อะไรมันปิดหลุมแล้วไง
อาร์ต
เออ
เฮ้ยมันพาไปหาเปล่าพาไปหานี่เปล่าประตูเปล่า เนี่ย
เล่นเสร็จเมื่อไหร่บอกมีอะไรจะคุยด้วย
นี่ไง
ฮะ
เล่นเสร็จเมื่อไหร่บอกมีอะไรจะคุยด้วย
อันเนี้ยเสร็จแล้ววะ
ทักมา
โอ้โหทำดีทุกอย่างสุดท้ายโดนเทเหมือนน้ำล้างจานครับน้อง
บอกให้ออกเองบอกบน